สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม ยิงยุงเลยครับผมอ่ะมาอันนี้ก็สิบคนวิผมเพิ่งเข้ามาปุ๊บ สิบคนเลยครับดี พี่จะได้ไม่ต้องรอแล้วก็จะได้รีบๆจุกด้วย <laughs> ว้ายล่วง ไม่ ไม่ล่วงเวลายิ่งมีน้อยตอนนี้เวลายิ่งมีน้อยน้อยเออ ฮึบฮึดอ่า มึงคิดจะจุกนี่แหละกูมี triple jump กูมีอะไรวะตรงนี้เฮ้ย วิญญาณใครมาผลักผมให้ล่วงหรือเปล่าเนี่ย วิญญาณอาถรรพ์เหรอสิบเอ็ดคนแล้วครับตอนนี้ ฮึบฮึส ฮึส กูมาถึงเออ อุ้ยสามตัวเลยเว้ยมี triple jump อีกสอง นู่นไงตรงนู้น เชียร์แล้ว Oh my god Oh my god Oh my god ตรงนี้ไม่ถึงว่ะต้องตรงนี้ก่อน อึดซึบปรึบ ศูนย์แล้วศูนย์แล้วอึบอึส เฮ้ย เฮ้ย ลวกอีก พวกมันจะอยู่ตรงนู้นกันพวกมึงอยู่กันต่อไปแต่กูจะอยู่ตรงนี้ อย่า ชิบหายเร็ว ชิบหายเร็วสิบเอ็ดคนเวลาสตาร์ทศูนย์แล้วด้วย หนึ่งสองสาม เอ้ยทำไมมันเอ้ยแปลกๆทำไมรู้สึกตานี้เรารู้สึกการเล่นมันแปลกๆครับรู้สึก ใจไม่ค่อยดีแล้วว่าผมรู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะตายยังไงอย่างนั้นเนี่ย อย่านะมันไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องที่ดีหรอกอย่าคิดอย่างนั้นอย่าคิดอย่างนั้นอืมไม่ให้กูคิดได้ยังไงล่ะ ลวงแล้วลวงอีกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนับถอยหลังเร็วเอาเร็วกูเสียวแล้วเนี่ยกูเริ่มเสียวแล้ว สองสามกูเริ่มเสียวแล้ว กูเริ่มเสียวตูดแล้วตอนนี้ มึงอย่าจุกตามกูมา ไปไม่ได้ก็ไป เออ โอ้ยเฮ้ย สอง เออ เมื่อกี้อะไรกันครับการจุกเมื่อกี้มันคืออะไรกันครับ โอ้ยไม่กลายเป็นยุงด้วยนะครับดวงดีครับดวงดี คนเล่นสิบเอ็ดคนครับไม่เยอะโอกาสที่เราจะรอดกันตายนี่ยากแฮะ ยากว่ะครับ แต่เราจะรอดไปให้ได้ รอให้ประตูเปิด อึสสองสาม ฮึสซึสเอ้ยสเต็ปจุกพลิ้วอยู่ ฮึส อึส ดูดังซ้ายลมอ่ะโอ้โห ได้ปืนพกแล้วด้วยอ่ะ เฮ้อ เออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนี่มันต้องอย่างนี้ฮึบอืม โหลเลือดเยี่ยมครับเหลือปืนตั้งไว้ให้เพื่อนมาเก็บเป็นไงคนดีแต่จริงแล้วมันเป็นปืนซ้ำอ่ะนะผมเลยไม่เก็บเฮ้ยปืนลูกซองขอบฟ้าครับ เยี่ยมไปเลยขอบเขียวให้เพื่อนละกัน แน่สิกูได้ขอบฟ้าแล้ว แล้วก็ไปครับผมจะไม่อยู่ตรงนี้นาน ฉันจะไม่อยู่นานหรอกพวกนายทำอะไรก็ทำไปเลยเรารีบห่างจากตรงนี้ด้วยครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเอ่อจุดเกิดไงแล้วแบบเดี๋ยวมันจะเยอะนะครับพอเยอะเสร็จเดี๋ยวมันจะเลอะ เลอะเลอะไปด้วยไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกยุงนี่แหละ เป็นพวกขอบเขียวด้วยกระสุนหกนัดพี่มเถอะ กระสุนกล่องกระสุนเออร้อยห้าสิบเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวยพี่สวย ไม่สวยเท่าไหร่แล้วต้องรีบๆแล้วนะครับเฮ้ยแต่ว่ามันยังไม่มีคนตายเลยเว้ย รู้สึกนะ อ่าจะมีก็ตายตั้งแต่ช่วงเริ่มช่วงเริ่มเกมมาแหละก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าจากที่ผมฟังเสียงเนี่ยมันไม่มีเสียงวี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 อยู่นะครับวีวีคืออะไรคือไอ้นั่นน่ะเสียงตอนที่ว่าคนโดนโดนยุงดูดเลือดอะนะเออนั่นแหละ ไม่อยากมีเสียงเลยเว้ย สองโอเคตอนนั้นไอ้หัวทองด้วยเราเห็นชื่อมันน่าจะเป็นคนเนี่ยครับเฮ้ยขี่ฮอไปไหมขี่ฮอขี่ฮอ เฮลิคอปเตอร์ กด อี น้ำมันศูนย์เปอร์เซ็นต์เออแม่งฮอประกอบฉาก เวรจริงๆโอ๊ย รีบไปเลยครับไม่แน่ยุงมันอาจจะรู้ไต่เราแล้วก็ได้มันบอกเอ้ยนี่มันพี่ไปมาเล่นด้วย กูรู้เลยว่ามึงจะไปอพาร์ตเมนต์แล้วก็มาไล่รอดักแดกผมครับ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ <laughs> ก็ไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าผมเล่นทุกครั้งเนี่ยมักจะมาที่อพาร์ตเมนต์ท่าน้ำที่รอคอยตลอดเนี่ยครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเจอปืน เอ เค แบบง่ายๆ คือปืน เอ เค เนี่ยผมว่ามัน drop แค่ตามไอ้นี่แหละนะครับ ตามอพาร์ตเมนต์นี่แหละกับ airdrop นะเพราะว่าจุดๆอื่นเนี่ยผมไม่อยากจะเจอเลยนะ ตามที่เราเอ่อไป loot กันมานะครับ ไม่เจอกับ snipe ครับผมขอบฟ้าไม่เอาครับอันนี้ก็ลูกซองขอบฟ้า นี่ไงมากันสองตัวแล้วเฮ้ยโตเทิร์ดมันมากันสองคนก็ดีนะเราจะได้แบบว่ามีเพื่อน ร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันครับ ง่ายๆคือมีเพื่อนชิบหายไปด้วยกัน <laughs> มีเพื่อนชิบหายไปด้วยกัน เรารู้ว่าพวกนายเป็นคนดี อยากจะช่วยเหลือคนอื่นที่มาอยู่คนเดียวเดียวๆอย่างเราใช่ไหม ขอบคุณมากเลยแต่ว่า หา เอ เค ขอบฟ้าอยู่เนี่ยเฮ้ยอ๋อหนึ่งดาวหนึ่งดาวผมนึกว่า เอ่อระดับ ขอบม่วงอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าต่อให้เป็นขอบม่วงจริงผมก็ไม่เอาละปืน snipe เนี่ยคือขอบทองเนี่ยผมเคยเล่นไป part หนึ่งแล้วนะครับขอบทองเลยแน่ นะเมื่อ part ไหนสัก part หนึ่งเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นบ้างแล้วแหละเฮ้ย เอ เค ขอบม่วงโอเค แต่ว่า มันไม่ใช่สายเราอะเพราะว่าเรายิงนี่ก็อย่างว่าแล้วคือไอเกมเกมนี้เนี่ยมันเน้นการยิงแบบระยะประชิดนะครับคือ snipe นี่ มันเหมาะสำหรับการซุ่มยิงครับและไอเกมนี้เนี่ยเราต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลาจะเอาเวลาไหนไปซุ่มยิงเนี่ยมันไม่มีนะเพราะงั้นการใช้ปืนที่เน้นแบบจบไวเนี่ยนะก็คือฆ่าแบบรวดเร็วเนี่ย เราเน้นปืนกลปืนพกเอาไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ปืนกลขอบฟ้า ขอบฟ้า ผมยอมเอาปืนพกขอบเขียว ดีกว่า ดีกว่าเอาปืนกลขอบฟ้านะครับ ปืนพกขอบฟ้าโอเค ไอเนี้ยได้เซตเราดีพอแล้ว airdrop มีคนจะเปิดได้เราขอแสดงความยินดี และเราจะไปโดด้วย ใช่ครับ มีคนฟาร์มอยู่ประมาณ สองสาม คนผมว่าเราน่าจะโดได้ เราขอด้วยได้ไหม เราให้พวกนายเปิดแล้วเราไปโดแค่นี้ <laughs> โคตรหน้าด้านเลยประมาณมึงยังหน้าด้านมาเอาอีกเหรอนิดหน่อยนะเพื่อนนะ เราก็อยากได้นะเพื่อน ไม่ใช่สิทธิ์ต้องพูดว่าเราก็อยากรอด เอ้ยแต่ว่าไปดีไหมเนี่ยมันห่างจากรถไฟเยอะเลยนะสองร้อยกว่าเมตรนะครับ มีคนขึ้นรถไฟแล้วหนึ่งคน ผมว่าปืนเราก็ดีอยู่แล้วนะปืน เอ เค ขอบม่วงเนี่ยก็ดีอยู่แล้วครับ งั้นเอ๊ะขึ้นรถไฟเลยละกัน เฮ้ยอะไรเฟี้ยวเฟี้ยว เสียงมันยิงผมอะนู่นไงมีคนขับรถอยู่ด้วยอย่ายิงกูกูเป็นมนุษย์ ไอ้จ๋า ไอ้จ๋าเลยกู รถไฟเหาะอะไรอะไรเนี่ยปิ๊บปิ๊บ อ้าวบินได้นึกว่าน้ำมันหมดนะครับกูบินขึ้นรถไฟเหาะเลย รถไฟเหาะรอกูด้วย ตึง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 ใส่เซาเพลง Mission Impossible ภาคหก ตึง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 ไปหน้าไม่ได้เลยเว้ย เออไปหน้าหน่อยสิครับ ตื้อดืด ตื้อดืด ตื้อดืดกูคนอีหอยหลอดยิงจังเลยตื้อดืด ตื้อดืด ตื้อดืด ตึงตึงตึงแอบมาแล้ว จะอีกระโดดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจ้วงหนึ่ง เป็นไงมาโคตรเท่ฉันจะแดกหัวพวกนายมึงยิงกูอย่างนั้นน่ะกูจะแดกหัวพวกมึง กูยิงโชว์กูยิงโชว์ กูยิงโชว์กูคน <laughs> กูยิงปืนได้เห็นไหม เด้อไม่เชื่อใจกันนู่นบนหัวพวกมึงนั่น บนหัวพวกมึงนั่น อ้าวคนหรอกเหรอ แล้วไปอยู่ข้างบนนั้นได้ยังไงครับ เฮ้ยตรงนี้โอ้ยน่านน้ำ ชิหอยแล้วคุณผู้ชม ชิหอยแล้ว น่านน้ำมันคือพื้นที่ฆาตกรรมคนนะครับ พื้นที่ฆาตกรรมมนุษย์นั่นเอง โอ้โอ้รีบขึ้นเลยเร็วเข้าเราอยู่ในน้ำนานไม่ดี เดี๋ยวมันจะชิหายกันหมด แป๊บนึงไอ้นี่ อ๋อคนโทษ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  มันบอกมึงยิงยับเลยนะ ขอโทษละกัน เฮ้อ เฮ้อ เราจะจุกบนนี้ละกันนะครับ บนนี้แหละเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจุกง่ายจุกง่ายสบายหรือ Oh my god เย็ดโด one shot one kill ตัวระเบิดโคตรเทพอยู่กลางอากาศยิงมันด้วยเออแล้วก็ตรงนี้นะครับผมแนะนำนะเราอย่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพราะถ้ามันจับโยนเราฝั่งนู้นเนี่ยโอกาสรอดยากครับเพราะว่ามันจะพยายามถ่วงผมเคยตายตรงนู้นน่ะนะโดยที่ตัวเองเนี่ยโดนวงบีบตายครับโดนมันจับโยนจับโยนเนี่ย แล้วเราอยู่บนรถไฟเหาะไม่ทันเนี่ยครับโดนเด็ก กูคนโอ้ย นี่แน่ ตบแม่งด้วย เดี๋ยว เฮ้ยแย่งลัดแย่งลัด ขโมยเจอขโมย อุ้ย กระสุนเก็บแป๊บนึงมีเสียงฟูอยู่ด้วย ตัวระเบิดตัวระเบิดตัวระเบิด ไอ้ยุง เอ้ย reload เร็วเข้ารีบ reload เออตรงนี้มันเริ่มเยอะมันเริ่มเยอะจนเลอะหลังมึงหลังเข้าเอ้ย ดูหน้ากูด้วยไม่ต้องเฮลหรอกกูก็ช่วยตัวเองอยู่เนี่ย แฟบอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละช่วย หมายถึงว่าเฝ้าดูอยู่ เพื่อนดูหลังให้กูด้วย ด้านหน้าเออ พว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 รัวรัว อันสลายหนีไปซะงั้น เพื่อนดูหลังกูด้วย ดูหลังกูด้วย ดูหลังกูด้วย เอ้ยอย่าไปไกลเกิน ช่วยดูหลังให้กูด้วย พวกมึงอยู่บนรถไฟแล้วนี่ เห็นมีใครไหมเห็นมีโจรตามรอยหลังกูมาไหมวงบีบแล้วด้วย วงบีบแล้วด้วย เพื่อนเพื่อนเพื่อน ดูหลังให้กูด้วยมันบอกกูไม่มีเวลาดูหรอกโอ้โหระเบิดลงกระบาล ที่ยับเลยครับ ยับเลยอะ ยับเลยเพื่อนฉันมาแล้ว พวกนายจะยิงกูทำซากอะไรกูคน รู้จักไหม human เนี่ย human ไม่ใช่ mosquito แปลว่ายุงอะเอ้ย อุ้ยอุ้ยแสงวิบวับวิบวับมาเลยครับเมื่อกี้ ไปเพื่อนเพื่อนบนหัวบนหัวบนหัว ตรงนี้แหละที่มันมักจะปล่อยขี้มาเป็นขี้ระเบิด แบบตุ้มเดียวดูให้ดีๆนะ เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยยิงเก็บก่อนกูรู้กูเห็นกูรู้กูเห็น จุกก่อนละตรงนี้ อยู่วันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวระเบิดลงแน่ผมเชื่อผมมั่นใจเรามีประสบการณ์ เรามีประสบการณ์เออ เรามีประสบการณ์เดี๋ยวเข้าโอ้ยวงบีบเริ่มรุนแรงครับพอเราเข้าใกล้ safe zone หรือว่าพื้นที่ผ่านเนี่ยระวงจะบีบแรงขึ้น วงจะบีบแบบบีบรัดบีบรัดจนฟินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรใครเหลือผมนี่แหละแต่ว่าเพื่อนอาจจะเจ็บบ้าง เพื่อนอาจจะเจ็บบ้าง แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร <laughs> โคตรเชี่ยเลยประมาณมึงห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวบนหัว เออ เออ เพื่อน ระวังหน้าเข้าหลังบนหัวด้วยเออ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าจะพาแล้วจะพาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวกูขอเติมเลือดด้วย ฮิวฮิวต้องรอ recharge กี่วิรอกี่วิ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า ตัวระเบิดเมื่อกี้นู่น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  เอ้ยเติมเลือด ไม่ต้องแล้วเต็มแล้ว โอ้อะไรวะสิวๆอะครับ part นี้ ไม่ตื่นเต้น อุ้ยไม่โอ้โหที่ห้าเกือบเกือบหลุดโผแน่ สงสัยยิงกันเยอะยิงกันยับเลยอะนะครับสรุปเรารอดเนี่ยครับไม่ตายครับ ไม่ตายครับแต่ก็เกือบไปแล้วเหมือนกัน เกือบไม่รอดอะ โอเค ก็โอเคผมก็สลับเกมยิงยุง part นี้นะครับก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ